คิดถึงจะเลยเจ้ากล่องวัตถุดิบ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่รายการอาหารแล้วเหรอพวกคุณฉีกแล้วเหรอ
ต้องทำอาหารจากอุปกรณ์ที่เราให้
จริงปะเนี่ยกูก็คือต้องจุดถ่านใส่ในนี้เหรอ
อะไรอะรายการอะไรอะ
เลิฟเซลาสมิลาเซลาสมิลาเซ
เซลาสมิลาเซ เธอลองรักโปรโมทเพลงใหม่
ของน้องเขาเหม็นจริงนะพี่
วันนี้แปลกหน้าแปลกตานะแปลกสถานที่นะครับชนน
เอาจริงๆไม่ว่าสถานที่ไหนพวกผมก็ชนะกันอยู่ดี
ให้กูปิดรายการเลยไหมล่ะงั้นน่ะ จบเลยก็คือแบบใหม่
ชนนรีไฟหน่อยครับมีดมีดมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้แกขอยืมเคียงหน่อยดิ
กูตักไงดีวะเนี่ย
เราจะทำการ warm เตากันก่อนนะครับ
ซึ่งขั้นตอน warm เตาง่ายดายมากครับทำยังไงครับพี่พี่ ใจเย็นๆสิอย่าดุสิ
อุ้ยอุ้ยทำไมมันดีล่ะเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวเราไปหาแบบใบตองมาใส่ เออว่ะเหมือนมาขโมยของวัดจริงเลยอ่ะ